เป็นบทความที่น่าสนใจจาก BBC ภาคภาษาเวียดนาม ที่ได้มีการพูดถึงจุดเด่นต่างๆของประเทศไทย ทั้งในเรื่องของการพัฒนาประเทศและความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างไทย จีน และชาวรัสเซีย คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 BBC ภาคภาษาเวียดนาม โดยผู้สื่อข่าวเหงียนเกียง ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของ BBC ชาวเวียดนาม ได้มีการเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ หลังจากที่เขาได้มีการมาเยือนเมืองไทย เมื่อต้นปี 2023 ที่ผ่านมา โดยเขาได้มีการเปรียบเทียบและพูดถึงข้อดีของประเทศไทยหลายประการ โดยเป็นบทความที่มีชื่อว่า จุดเด่นของประเทศไทยในการลงทุนจากภาครัฐ ซึ่งสามารถดึงดูดการลงทุนจากจีนและรัสเซีย ซึ่งบทความดังกล่าวนะครับ ได้เขียนไว้เมื่อต้นปี 2023 ที่ผ่านมา โดยบทความดังกล่าวว่าไว้ดังนี้ เมื่อปลายเดือนมกราคม ผมมีโอกาสได้ไปทำงานที่กรุงเทพเป็นเวลา 3 สัปดาห์ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาที่ไม่นาน แต่ก็เป็นเวลาที่มากเพียงพอที่ผมได้สังเกตและได้มีการเปรียบเทียบประเทศไทยกับสหราชอาณาจักร ความรู้สึกของผมหลังจากที่ได้มากรุงเทพ ถึงแม้จะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆก็ตาม แต่ผมก็รู้สึกว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไป หลายสิ่งมีความน่าสนใจ สวยงาม ทันสมัย และหลายอย่างก็มีความสะดวกสบายมากกว่าในลอนดอน และผมจะพูดถึงประเทศไทยใน 3 ประเด็นด้วยกัน ซึ่งเรื่องแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือ ระบบขนส่งมวลชนของกรุงเทพ ใครก็ตามที่เคยมากรุงเทพต่างก็ต้องเคยนั่งรถไฟฟ้า BTS ซึ่งมันไม่เพียงแต่จะสะดวก สะอาด เย็นสบายและราคาถูกเท่านั้น แต่มันยังครอบคลุมไปยังจังหวัดต่างๆ ที่อยู่ใกล้เคียงกับกรุงเทพ รถไฟฟ้า BTS ตรงต่อเวลามาก และถ้ามันรวมตัวกับระบบรถไฟใต้ดิน MRT ซึ่งล่าสุดสามารถเดินทางครอบคลุมทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และรวมถึงที่นี่ยังมีรถไฟที่เชื่อมระหว่างใจกลางกรุงเทพกับสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งทั้งหมดทำให้ระบบขนส่งสาธารณะของกรุงเทพนั้นดีมาก และรวมถึงมันมีราคาที่ถูก เมื่อเปรียบเทียบค่าโดยสารระหว่างประเทศไทยและสหราชอาณาจักรแล้ว ยกตัวอย่างเช่น รถไฟสาย Heathrow Express ซึ่งเชื่อมระหว่างแพดดิงตันในลอนดอนกับสนามบินฮีทโธรว์มีตั๋วราคาเดียวก็คือ 25 ปอนด์สำหรับระยะทาง 26 กิโลเมตร ในขณะที่จากสนามบินสุวรรณภูมิถึงใจกลางกรุงเทพ คุณจะมีค่าใช้จ่ายเพียง 1.07 ปอนด์เท่านั้น สิ่งนี้ทำให้ผมไม่แน่ใจว่ารัฐบาลไทยนั้นมีการอุดหนุนราคาตั๋วหรือเปล่า แต่ว่าอย่างไรก็ตาม การขนส่งแบบนี้ทำให้ไทยมีข้อได้เปรียบเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะทางด้านการท่องเที่ยว ผมได้เห็นโครงการในอนาคตของทาง BTS ซึ่งพวกเขามีความทะเยอทะยานที่จะสร้างสถานีรถไฟฟ้าให้ได้ 310 สถานี ภายในปี 2572 ซึ่งขณะเดียวกันในกรุงลอนดอนหยุดสร้างสถานีรถไฟฟ้าไว้ที่ 272 สถานี และบางสถานีก็มีความเก่าแก่มาก ผมพบว่าสิ่งที่น่าเศร้าอีกอย่างหนึ่งสำหรับสหราชอาณาจักรก็คือ การลงทุนจากภาครัฐนั้นได้สูญสลายไปในนามของเศรษฐกิจทุนนิยม พวกเขามุ่งมั่นกับทฤษฎีที่ฟังดูดี อย่างเช่นการแข่งขันเสรีให้ได้มากที่สุด ซึ่งนั่นก็เกิดความจริงที่โหดร้ายที่ว่ามีการแข่งขันกันขึ้นราคาตั๋วโดยสาร และยังมีการนัดหยุดงานกันบ่อยครั้งอีกด้วย ผมได้นั่งรถประจำทางและรถไฟเดินทางออกจากกรุงเทพ และผมก็ได้รู้สึกประหลาดใจว่าแต่ละสถานีนั้นมีเทคโนโลยีที่สูง แต่ละสถานีมีความสะอาด และรวมถึงยังมีป้ายอิเล็กทรอนิกส์บอกเวลาอีกด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้สถานีในประเทศไทยนั้นดูสว่างและสะอาดกว่าระบบขนส่งสาธารณะในลอนดอน โดยเฉพาะแถวตะวันตกเฉียงใต้ที่ผมอาศัยอยู่ ในขณะเดียวกันประเทศไทยก็เพิ่งเปิดศูนย์กลางรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือที่เรียกว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรซึ่งนั่นสามารถเชื่อมต่อรถไฟไปยังประเทศจีน ลาว และสิงคโปร์ได้ และนอกจากนี้ พวกเขายังเพิ่งอนุมัติโครงการพัฒนาสนามบินอุตภเปามูลค่า 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคาดว่าพวกเขาจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ภายในอีก 50 ปีข้างหน้า และสนามบินดังกล่าวนี้เองถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออก สนามบินอุตภเปานี้ในอดีตก็คือฐานทัพของกองทัพอากาศสหรัฐ ที่เครื่องบินทิ้งระเบิดได้มีการออกเดินทางจากที่นี่ไปทิ้งระเบิดที่เวียดนามในช่วงสงคราม คนไทยพวกเขารู้วิธีเปลี่ยนมรดกสงครามให้เป็นโอกาสทางธุรกิจอยู่เสมอ พวกเขาไม่ได้เปลี่ยนของพวกนี้ไปเป็นพิพิธภัณฑ์เพียงอย่างเดียว ประเด็นที่ 2 เรื่องของเงินและเทคโนโลยีกับคนจีน อีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ ประเทศไทยสามารถดึงดูดเงินจากประเทศจีนได้แบบใจเย็น พวกเขาเป็นผู้นำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทางด้านการรับการส่งเสริมการลงทุนจากเพื่อนบ้านยักษ์ใหญ่ทางเหนือนี้ จากสถิติต่างๆ ได้ระบุว่ามีเงินทุนจากจีนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยกว่า 15.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าไม่นับฮ่องกงแล้ว ประเทศไทยถือว่ามีเงินลงทุนจากจีนมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยอันดับ 2 ได้แก่ฟิลิปปินส์ 13.6 พันล้านดอลลาร์ และเวียดนาม 8.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ถึงแม้ว่าเวียดนามจะได้รับการลงทุนโดยตรงจากจีนจำนวนมาก แต่ว่าเวียดนามก็ไม่สามารถสร้างโครงการแบบไทยได้ ประเทศไทยตอนนี้มีอาคารใหม่ๆมากมายหลายสิบชั้น ใหญ่โต สวยงามหรูหราผุดขึ้นมาทุกวัน และนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของผลงานจากเงินลงทุนของจีน ทางด้านในเรื่องของทัศนคติต่อคนจีน เพื่อนชาวไทยของผมเล่าให้ฟังว่า ประเทศไทยไม่เคยกลัวเงินจากจีน วัฒนธรรมและการเมืองของไทยนั้นแตกต่างจากจีนมาก ดังนั้นเมื่อคนจีนมาที่นี่ คนจีนสามารถสร้างโรงงาน สร้างที่อยู่อาศัยและทำธุรกิจได้ ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แต่ว่าในทางกลับกัน จีนและเวียดนามมีความใกล้ชิดกันทางด้านการเมือง แต่ชาวเวียดนามเองก็กลัวที่จะถูกจีนหลอมรวม แต่ว่าคนไทยไม่มีความรู้สึกเหล่านั้น หลังจากนั้นผมได้มีโอกาสเดินทางรถโดยสารใต้ดิน MRT ไปยังสถานีห้วยขวาง เพื่อไปเยี่ยมชมสถานที่ที่เรียกว่าไชน่าทาวน์แห่งใหม่ ซึ่งอยู่นอกเหนือจากถนนเยาวราช สถานที่แห่งนี้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างรวดเร็ว และผมก็ได้พบเห็นชาวจีนจำนวนมาก คนจีนเหล่านี้คือผู้อพยพชาวฮั่นในรูปแบบใหม่ ซึ่งแสดงให้เห็นการแผ่ขยายอำนาจของจีนไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ว่าเราคงจะต้องจับตามองกันต่อไปว่า ปรากฏการณ์นี้จะมีผลออกมาเป็นอย่างไรบ้าง นักข่าวสวีเดนคนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานหลายปีแล้ว ได้มีการเล่าให้ผมฟังว่า ตอนนี้ลาวและกัมพูชาได้หายสาบสูญไปแล้ว ซึ่งในความหมายของเขาก็คือทั้งสองประเทศตกอยู่ในกำมือของจีน ประเด็นต่อมาประเด็นที่ 3 เรื่องของผู้อพยพชาวรัสเซียและเมียนมา ผู้อพยพชาวรัสเซียและเมียนมาพวกเขานำเงินของพวกเขามายังประเทศไทยเพื่อหลีกหนีจากความไม่สงบในประเทศ ประเทศไทยนั้นกลายเป็นจุดหมายปลายทางของผู้อพยพชาวรัสเซียเพื่อหลบหนีจากภาวะสงคราม ซึ่งจากการรายงานของบางกอกโพสต์ระบุว่า มีชาวรัสเซียเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์เป็นอันดับที่ 3 รองจากจีนที่อยู่อันดับที่ 1 และชาวเมียนมาอันดับที่ 2 และนอกเหนือจากในกรุงเทพแล้ว ตามเมืองชายฝั่งทะเลก็มีชาวรัสเซียเป็นจำนวนมาก เพื่อนชาวไทยได้มีการเล่าให้ผมฟังว่า ตอนนี้ชนชั้นกลางของเมียนมาต่างอพยพออกนอกประเทศ ซึ่งกำลังตกอยู่ในสภาพสงครามกลางเมือง เพื่อเข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย ชาวเมียนมาเหล่านั้นได้มีการซื้อบ้านและหางานทำซึ่งสถานการณ์ในเมียนมาแบบนี้ทำให้ประเทศไทยได้รับประโยชน์ ถูกต้องแล้ว กลุ่มชาติพันธุ์อื่นเลือกประเทศไทยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เลือกประเทศไทยเป็นที่พักอาศัย และเลือกประเทศไทยเป็นที่ตั้งถิ่นฐาน ประเทศไทยมีค่าครองชีพที่ถูกติดอันดับ1ใน 10 ของโลก ในเมืองไทยคุณจะใช้จ่ายเพียง 15 US ดอลลาร์เพื่อรับประทานอาหารอร่อยๆ 3 มื้อ ซึ่งคุณจะได้รับความหลากหลายในเรื่องของอาหารมากกว่า และรวมถึงร้านอาหารเวียดนามในกรุงเทพก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเช่นเดียวกัน โดยทั่วไปแล้ว ไทยเป็นประเทศเศรษฐกิจแบบทุนนิยมที่มีประสิทธิภาพมาอย่างยาวนาน ยกตัวอย่างเช่น บริษัท BTS เองก็เป็นของเอกชน ซึ่งอยู่นอกเหนือจากการบริหารของรัฐบาล ซึ่งมันแตกต่างอย่างมากจากจีนและเวียดนาม ด้วยรากฐานที่มั่นคง เศรษฐกิจ บริการสาธารณะและธุรกิจเอกชนของพวกเขานั้น สิ่งเหล่านี้จะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปด้วยความเป็นมืออาชีพของพวกเขา ซึ่งสำหรับมุมมองของผมแล้ว ผมชอบอะไรแบบนี้มาก โดยผู้สื่อข่าวเหงียนเกียงได้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า โดยรวมแล้วเศรษฐกิจของไทยอาจจะไม่เปรี้ยงปร้าง แต่มันก็สามารถก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆ เปรียบเหมือนบุคลิกของคนไทย และนี่ก็คือความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นของไม้ไผ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งพวกเขาสามารถอยู่ได้ในทุกสภาพอากาศ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ